ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแอดกับสิพามาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะมาจุดเริ่มต้นเนาะครับเนาะการ เลี้ยงวัวแบบไหนเนาะครับเนาะที่เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับเนาะ
ตอนนี้มันลงเข้า
ก่อนจะไปชม นำบ่าวแอดฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่เนาะครับเนาะตามบ่าวแอดมาเบิ่งว่าบ่าวแอดจะไปเที่ยวอยู่ไสจาก คนที่นึกถึงว่าจะไปเลี้ยงงัวจะไปหางัวอยู่ไสมาเลี้ยงเนาะครับเนาะไอ้เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะครับเนาะนอกจากไปจะไปเที่ยวที่ตลาดโคกระบือเนาะครับเนาะบ่าวแอดก็จะพามาตรงที่ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นมาเลี้ยงงัวอยู่ในนี่เลยว่าจุดเริ่มต้นเพิ่นมาจากไหนถึงมาเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ ตามบ่าวแอดมาครับ ปึ้งนี่ก็จะเป็นเขาของงัว สวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่ออย่างนอกครับ
พ่อโรด
พ่อโลดนามสกุลอย่างครับ
หนึ่งขมี
ครับ อันนี้บ้านหยังครับพ่อ
บ้านโนนหอม
ตำบลอย่างนอ
ตำบลโคกศรี
ครับ อำเภอวังยาง
ครับ
ครับผมนี่คุณพ่อเพิ่นก็เลยเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะจากจุดเริ่มต้นจากตัวหนึ่งสองตัวเนาะพ่อเนาะ
ตอนแรกก็เลี้ยงตัวเดียว
ครับ นี่จากกรุงเทพกรุงไทยมาไปมาเบิดแล้วแม่นบ่
ไปแล้วทำงานก่อสร้างก็ไปแล้วไปมาเบิดแล้ว
ครับ ครับ คิดจังไดจึงมาเลี้ยงวัวจุดเริ่มต้นนะครับคุณพ่อ
โอ้มันบ่ไหวแล้วไปกรุงเทพกรุงไทยก็ได้
อืม
กูมือนี่เศรษฐกิจกูมือนี่แฮงเต็ก
อืม
น้ำมันก็แพง
ครับ
มาเลี้ยงงัวแล้วอ่านมาเลี้ยงงัวนี่แหละ
เศรษฐกิจ เนี่ยจะให้บ่าวแอดจะให้ดูนะครับเนี่ยวัวของคุณพ่อเนาะครับเนาะจากตัวเดียวเนาะครับเนาะเสริมสร้างรายได้ให้ครอบครัวเนาะครับเนาะเป็นอย่างไรครับพ่อราคาของวัวนะครับพ่อ
ราคามันก็บ่แพงเดี๋ยวนี้มันบ่แพงได้เดี๋ยวนี้
ครับ
ก็คือวางหั่นวางแล้วข้าวมันแพงอยู่
มันขึ้นขึ้นลงลงเนาะงัวเนี่ยเนาะ
โอ้มันขึ้นลง โอ้มัน40,000 50,000ก็ได้
อืม
มือบ่ได้แล้วตัวน้อยๆนี่ก็ตัวละมันจะฮอดหมื่นตัวละหมื่น
ครับ
หมื่นปลาย
ครับ คุณพ่อละเลี้ยงวัวพันธุ์ใดแน่ครับ
มันกัดพันกลางนี่บ่แม่นถึงขั้นกี้นี่
ครับ หรือ
บ่แม่นพันใหญ่บ่แม่นพันหูยาวบ่แม่นบาซินใหญ่แพะบามันแดงน้อยๆผสมธรรมดาเฮานี่แหละนี่
ครับ อืม
ผสมเทียมอยู่
ครับ
ตัวผสมเทียมก็มีเขาเลยไม่ได้ผสมเทียม
ครับ มันมีแม่พันธุ์จักโตครับอยู่นี่นะ
โอ้แม่พันธุ์มันก็หลายแล้วเนาะ
แม่นเบิดเนาะครับเดี๋ยวบ่าวแอดให้เบิ่งเนี่ย
10 เมื่อแม่ซุมแม่มันเป็น10 10เป็น20แม่หมดแล้ว
เป็นซาวแม่เพิ่นว่านะออกลูก ให้ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเบิ่ง <laughs> คิดคำนวณเอา ปีหนึ่งออกลูกตัวหนึ่ง10แม่เอาตีอย่างต่ำของคุณพ่อเนาะครับเนาะ อย่างต่ำนะ10แม่ก็ได้10โตแล้วต่อปีนะแล้ว เงินล่ะพี่น้องที่นี่น่ะ รายได้ของครอบครัวเป็นกอบเป็นกำตรงนี้นะคือเพิ่นกำลังทำนาอยู่ แต่ปีนี้ไม่ได้ทำนาแล้วก็มีพื้นที่เลี้ยงวัวนะพ่อเนาะ
มีที่ว่าง นี่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังอันนี้
เนี่ย เนี่ย
เจ้าบ่ว่านข้าวเลยนี่
อันนี้บ้านอะไรอีกบอกอีกนะครับ
บ้านดอนโฮมน้อยนี่ใกล้ๆเจดีย์นี่เห็นบ่เจดีย์
ข้างๆเจดีย์นะครับเนาะเจดีย์
ข้างๆเจดีย์นี่ วัดธาตุเจดีย์
วัดธาตุเจดีย์นะครับเนาะเนี่ย เพิ่นจะมาเลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้นะครับเนาะเนี่ย สนใจเนาะครับเนาะทักทายเข้ามาถาม เนี่ย เหมือนตลาดวัวเลยเนาะพี่น้องผู้ เนี่ย 60-70 โตเนาะเบิ่งอยู่นี่เฉพาะบ่อนนี้เนาะพ่อเนาะ
พูดแล้วบักเกือบบัก 40แล้ว
เนี่ย <coughs> ตัวเล็กๆแบบนี้นะแม่นมีคนสนใจแบบนี้พ่อเนี่ย พ่อนะ ตีประมาณเท่าไหร่ครับสมมติเป็นราคานะครับพ่อ
ตัวน้อยทำได
เนี่ยเอาแบบตัวแม่ตัวนี้นะเนี่ย
โอ้นี่ก็ประมาณ20ปลาย
พันธุ์ใดเนี่ยครับเนี่ยตัวเนี้ย
มันออกจากออกบามันอยู่นี่มันจะออกไข่ใหญ่
อยากออกบามัน
ออกไข่ใหญ่
ครับ เนี่ย
มันมีไข่ใหญ่กับบามันแดง
เนี่ย
สมคอเลยมีคอเลยพร้อม
ครับต้องใกล้ๆเนาะครับ
คอเลยก็มี
แบบตัวแม่ตัวนี้ได้สาแม่พันธุ์นี่ได้สะครับ
แม่นี่บ่ราคาบ่
ครับ
อยู่ประมาณ20ปลายๆนะ
20,000 กว่าๆเนาะครับ เนี่ย
20,000
เบิ่งเนี่ยอันแล้วตัวเล็กๆตัวนี้ได้สะครับเนี่ย
ทำ นี่ก็ประมาณหมื่นว่าเพิ่นก็บ่ฮอดหมื่นแล้วบาง 7-8 พัน
พันธุ์ใดตัวนี้นะ
มันพ่อมันผสมตัวธรรมดานี่มันออกมามันแดงอยู่บ่
ครับ รายได้ก็ดีเนาะพ่อเนาะส่งลูกส่งเต้าเนาะ
หาใค รกว่าเฮ็ดใครกว่าหว่านข้าวอยู่ ขายข้าวบ่ซ้ำขายงัวได้
แต่ก่อนน่ะใครๆก็บอกว่าไปอยู่บ้านนอกเด็กเลี้ยงงัวกระจอก
ข้าว เด็กอยู่
แม่นบ่
<laughs>
คำนี้โดนประจำบ่าวแอดเนาะครับเนาะไปทำงานกรุงเทพเพื่อกันไอเด็กเลี้ยงงัวเด็กเลี้ยงควายบ้านนอกแบบเนี้ยทุกวันนี้ต้องหันกลับมามองใหม่นะครับเนาะคือนอกจากจะไปเลี้ยงวัวขุนส่งโพนยางคำหรือว่าวัวขุนเนาะครับเนาะพ่อเนาะ เราก็จะมีวัวพื้นบ้านของเราเนาะพ่อเนาะ เนี่ยเบิ่งแน่เนี่ย
วัวปาน
เบิ่งแน่การมาเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะสร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับเนาะนี่เพิ่นก็มากันนัดกันมาสองคนเนาะครับเนาะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่ เอาพายติบของติบเข่ามาพร้อมมาไว้กิน
ตื่นมากับมา
อันนี้คุณพ่ออย่างน้อครับ
บ้านโนนหอมครับ
พ่ออย่างน้อ
ชาติชื่อชาติครับ
ครับนามสกุลอย่างนะครับพ่อ
น่านโพสีครับ
นานโพสีเนาะครับเนาะเนี่ยเพิ่นก็มานำกันของพ่อนะเลี้ยงงัวพันธุ์อย่างครับพ่อ พันธุ์เดียวกันบ่
คอเลยก็มีครับชาเล่ก็มี ไทยใหญ่ก็มีได้กับนี่แหละงัวกลาง
ครับ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นที่พื้นที่ว่างเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นบ่ทำนาตัวนี้
เลยพานัดกันมาเลี้ยงตลอดเป็นบ่พ่อ
ครับผม
เพิ่นก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพมาได้พี่น้อง
ก็เมื่อยไปแล้วทำงานก็ได้
มาเลี้ยงงัวเนี่ยได้ดีกว่าอีก
<laughs> แม่น
มีจักโตครับแม่พันธุ์สมมติเนาะครับอยู่ในของพ่อ
ผมเนี่ยทีนี้แม่พันธุ์ใหญ่ก็มี6-7 ตัว
ครับ ออกลูกนะดูได้พี่น้อง เนี่ยงัวของคุณพ่อเนี่ย มาสองคน
แม่นหมดแหละ
แม่นเบิด เดี๋ยวไปใกล้ๆงัวนะครับพ่อ ผมจะพาไปเบิ่งว่า ตีราคาคร่าวๆ สมมุติมีคนอยากมาถามเบิ่งราคางัว อยากได้งัวไปเลี้ยงแบบนี้นะ มาหาพ่อนะ ตีคร่าวๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆกับคุณพ่อเนาะครับเนาะ
ครับ
เนี่ย
อันนี้ก็ 30 นี่แม่กับลูก ลูกน้อย
แม่กับลูกเนี่ย 30 เนาะครับเนาะ เนี่ย ตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับ นี่
พันธุ์หยังเนี่ยนะ
ไทย อันนี้คือไทย ไทยใหญ่ธรรมดานี่
ไทยใหญ่ธรรมดา กี้ธรรมดาเนาะครับเนาะ แต่ตัวนี้ล่ะ ตัวแม่ตัวนี้เลยสะพ่อ
ตัวนี้บ่ได้ฮ้องก็ 30 กว่าอยู่ 35 ขึ้นนะ
ท้องแล้วบ่เนี่ย
ของเพิ่นตัวนี้ครับ
อ๋อ
ของผมตัวนี้นี่เถิกใหญ่นะ ตัวผู้นะ
เออ
40
บรามันบ่พ่อ
ครับ บรามันไทยใหญ่
โอ้ ไปเบิ่งใกล้ๆ เนี่ย
แม่มันก็เทียบกันนะ
เนี่ย เท่าใดครับ เนี่ย ตีคร่าวๆนะครับ
เอาตีราคา 40
40 เนาะ อันตัวเถิกตัวนี้นะแม่นพ่อ
ครับ นี่แม่เพิ่น
อันนี้บ่แม่
เออ นี่
แม่ลูกนี่แม่นบ่
นี่น้อง นี่น้องมัน น้องผสมน้ำได้สมบิดมาเตอร์ได้น้อง
อ่ะ ตัวนี้แม่นบ่
ครับ นี่
สองแม่ลูกนี่พ่อตีเท่าใดครับ
ตัวนี้บ่ได้ฮ้องครับ 40 ได้อยู่
อันนี้นะแม่นี่บ่
ครับ อาศัยลูกช่วย
ตัวลูกเพิ่นเนี่ยตัวเถิกเนาะ
ครับ
เนี่ยครับ พี่น้อง
ผสมบิดมาเตอร์ได้นี่ ปีนี้ออกสองตัวแล้วกับแม่น่ะ
รายได้ในการเลี้ยงวัวของเกษตรกรของอำเภอวังยางเนาะครับเนาะ ของเฮาตรงนี้คือมันบ่แล้งเด้ เดี๋ยวนี้น่ะคือมองไปนะ มียงมีหญ้าไว้ให้งัวกิน โดยเฉพาะเบิ่งในงัวนะเป็นร้อยๆเนาะครับ ตรงนี้น่ะ มาน่ะ ทั้งงัวทั้งควาย เรา
ถ้านาบ่หลายก็เลี้ยงวัวได้ดีกว่า ถ้านาบ่หลายแล้วเลี้ยงวัวได้ดีกว่า
ตกลูกมาปีหนึ่งนะ
ตกมาปีหนึ่งก็ได้ขาย 3-4 หมื่นแล้ว
เออ
ลูกมันน่ะ
เบิ่งแน่พี่น้อง รายได้ในครอบครัวเนาะครับเนาะ เนี่ย เสริมสร้างได้ดีมากๆ คือการเลี้ยงวัวตรงนี้คือ ถ้าเราเลี้ยงตัวหนึ่งก็ปีหนึ่งก็ออกลูกก็ได้แค่ตัวเดียวเนาะครับเนาะถ้าเลี้ยงห้าตัวก็ได้ห้าตัวแบบนี้นะ
ครับผม ปีนี้ผมได้สี่แล้วปีนี้
เนี่ย ได้สี่ตัวแล้ว
ตัวห้า
แม่นฟุกแน่ ได้ลูกแฝดเนาะ
ครับผม
เนี่ย เพิ่นก็มาเลี้ยงงง
ถ้าเลี้ยงส่ำนี้นะ ปีหน้าผมก็ได้ละเงิน 200,000 นะ ลูกมันได้
นั่นเฉพาะลูก
เฉพาะลูกได้
200,000
10 เดือน 10 เดือนสิก็ได้ตัวละ 20,000 นะสิ ได้ละ 200,000
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกนะ
ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำ เห็นบ่ การมาเลี้ยงงัวจะไปเว้าได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเหมือนสมัยก่อนนะ แม่นอยู่สมัยก่อนเนาะพ่อเนาะ
พอได้น้ำมันนี่แหละ
เนี่ย
ไป
อุปกรณ์เพิ่นนี่ เนี่ย พาย คายคงพายข้าวมากินพร้อม หนีจากเมืองกอกเมืองกรุง เนี่ย
ไปแล้วเมืองกรุงก็ไป ทุกซอกแล้ว
ไปทุกบ่อนนะ นั่นแหละ
ตึก 12 ศอก 2 ชั้น กี่หม้อกี่หมูไปมาหมดแล้ว บ่เหลือ
ครับ
มัน ค่าอุปกรณ์มันแล้วก็ค่ากับข้าวแพง
เบิ่งแน่ชีวิต วันนี้ผมจะพามาเกาะติดชีวิตเลยเนาะครับ คุณพ่อหยังเนาะ เว้าดังๆ
ชื่อชาติครับ
คุณพ่อชาติเด้อครับ เนี่ย พี่ชาติหรือว่าพ่อชาติเนาะครับเนาะ เนี่ย มีเบอร์โทรอยู่บ่
บ่ได้ใช้ 2 เดือนแล้วมันเสียรถ บ่ได้ใช้
เออ เพิ่นบ่ได้มี เดี๋ยวบ่าวแอดจะทิ้งเบอร์โทรตัวนี้ไว้เนาะ ไว้ให้เบิ่งเนาะ ไปเบิ่งกันครับ ทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ผู้ แม่นเบิด
ทุ่งแต่งัว คนงัวทั้งควายน่ะ เดี๋ยวพวกนี้ละ เลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง ปลูกของปลูกหยังนี่
เออ ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ
ไปทางใด
แต่ก่อนนะเคยคิดอยากเลี้ยงไง งัวขุนอยู่บ่ มีคือกันบ่
บ่ครับ มันบ่มีทุน
อ๋อ ถ้าเลี้ยงวัวขุนมันต้องมีทุนเด้เนาะ แม่นบ่
มีทุนแซ่นี่
ครับ แล้วก็
หากได้ยอมรับก็ได้อยู่ เขาเคยมาเอาได้ มาเอางัวผมไปเลี้ยงขุน
เนอะ
สองสามคู่
เนี่ย ตรงนี้เขาก็ เนี่ย เอาไปขุนก็ได้เนาะครับเนาะ เนี่ย ตรงเนี้ย
นี่ก็คือบ่เกินปีเขาก็ถามแล้วนี่
เออ เอาไปขุนเนาะครับ ไปขุนระยะสั้นก็ได้ ขุนโพนยางคำก็ได้เนาะครับ
ครับ
เนี่ย ต้องเป็นพันธุ์คอเลยเนาะพ่อเนาะ
คอเลยนี่ นี่แม่นนะส่ง
เออ
น้อย
พันธุ์คอเลยตัวนั้นนะ พ่อจะให้ตีราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นบ่
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ 25 ครับ
25
ถามเพื่อนบ้านได้
เออ ในกลุ่มที่งัวของพ่อเนี่ย ที่พี่พ่อเลี้ยงเนี่ย ต่ำสุดจักบาท ต่ำสุดนะ ตัว
ต่ำสุดขายน้อยนี่ก็
ครับ
20,000 อยู่ได้เหรอ
20,000 เนาะ ต่ำสุด สูงสุดในคอกของพ่อเนี่ย
40,000 ได้
40,000 เนาะ
ครับ
จากต่ำสุดนะ 20,000
ครับ ถึงสี่
ถึง 40,000
ถ้า 2 ปีได้ด้วย 40,000
โอเค
ปี 6-7 เดือนได้ครับตัวผู้ได้
ครับ เนี่ย ในของเพิ่นเนี่ย ตีต่ำๆ เนี่ย งัวของเพิ่นเนี่ย
ต่ำสุดละ 20,000 ละ
เออ ได้ 20,000 แล้วเพิ่นว่านะ ต่ำสุดนะ ในที่บ่าวแอดพามาเนี่ย เห็นบ่เนี่ย เนี่ย วันนี้นั่นราคาวัวของในกลุ่มที่พี่ชาติเลี้ยงไว้นี่เนาะ
ครับ
ต่ำสุดวันนี้น่ะ เพิ่นเคาะไว้แค่ 20,000 ตัวเล็กๆ เนี่ยครับเนาะ เนี่ย ที่บ่าวแอดจะพาดูเนี่ยนะครับ เนี่ย เพิ่นพามาชม อันนี้เกาะอยู่ในท้องไฮ่ท้องนาเลยเด้อพี่น้อง
สถานการณ์นั่นแหละ
เออ ตามเกาะติดสถานการณ์จริงเด้อ บ่ได้อิงนิยาย ไม่สร้างภาพเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกัน เนี่ย แต่ละตัว แต่ละตัวเนี่ย ตัวนี้แม่ลูกที่พี่ชาติบอกเนี่ยเท่าไหร่เนาะครับ ในตัวเนี้ย รูปลักษณ์
40 ครับ
เนี่ย 40 เนี่ย แถมลูกด้วยเนาะ
ครับ ฮะ มันได้เดือนเดียว
เนี่ย หนังสติ๊กก็ว่าต้องมีตลอดนะ โอ้ สุดยอดเลยเนาะครับเนาะ
เพิ่งได้เดือนกว่าๆ แล้วนี่ ลูกนี่
วันนี้บรรยากาศก็ดีเนาะ
ถ้า 3 เดือนมันโอเคแล้วล่ะ
เนี่ย
นั่นก็อ้ายนะ
ตัวที่มันแกล้งขาวๆ เนี่ยบ่ครับ เนี่ย
อ้ายตัวนี้ได้นะ
ตัวเถิก
อ้ายเถิกมันก็ตัวนั้น
เท่าใดครับตัวนั้นน่ะ
โย่ ว่าพื้นตามมาตรฐานมันก็ 25 ขึ้นแล้ว
เออ 25,000
ครับ
เนี่ย
ปีกว่านี่
นั่นแหละ ปีกว่าๆ เองเนาะครับเนาะ เนี่ย นอกเหนือจากที่เราจะไปดูที่ตลาดโคกระบือเนาะครับ บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาเซาะมาหามาเบิ่งว่าในงัวบ่อนใดมีแน่ของจังหวัดนครพนมเฮา มีเศรษฐกิจพื้นบ้านเนาะครับเนาะ นี่อยากให้มาเบิ่งมาชมเนี่ย เห็นบ่เนี่ย จากเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะครับเนาะ ในช่วงโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ก็รู้ๆ กันอยู่เป็นหยังเนาะครับเนาะ โรควิบงวิบวับเนาะครับเนาะ แต่ตรงนี้งัวพื้นบ้านของเราเนี่ย ก็ยังคงอยู่เนาะครับเนาะ ปีหนึ่งได้รายได้บ่น้อยๆ เลย พี่ชาติบอกเนาะครับเนาะ ในคอกของเพิ่นเนี่ยต่ำสุดนะ 20,000 ถึง 40,000 บาทเนาะครับ เพิ่นเคาะราคาไว้ ไผสนใจเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเอา อยู่บ้านหยังเนาะ
บ้านโนนหอมครับ
บ้านโนนหอมนี่นะ เห็นบ่เนี่ย
ใกล้เจดีย์ใหญ่นี่แหละ
ใกล้เจดีย์ใหญ่เลย มาเจอตลอด บ่าวแอดก็ผ่านไปผ่านมาเจอ
มาทุกวันน่ะ
เออ
มา
เห็นกันตลอด แต่ไม่เพิ่งจะเคยลงมาสัมผัส มาถามมาไถ่เนาะครับ นอกจากรู้ เพื่อท่านผู้ใดมองหา โอ้ย ไปหาอยู่ไสเนาะ คอกบ้านๆ อยู่ไสเนาะ
มันก็ลงทางนั้นก็ไปได้
ครับ
ที่เขาบ่ทำนา
จะต้องมาเห็นพี่ชาติอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ
เช้ามาก็เดินออกมา
ครับ มีทั้งควายเนาะครับเนาะ มีทั้งวัวตรงนี้แหละ เนี่ย อะไรในกลุ่มตัวน้อยนี่นะ สามแม่ลูกบ่พ่อเนี่ย
ครับ สามแม่ลูก
เนี่ย
สองลูกอันนี้
ตีต่ำๆ เท่าไหร่นะครับ อยู่ในตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็ 10
หมื่น
14 15 แล้วตัวน้อย แม่กับลูกมัน
เนี่ยนะ สนใจตัวเล็กๆ ตัวนี้นะ เท่าไหร่เนี่ยนะครับ เนี่ย อันนี้บรามันตัวนี้นะ แม่นบ่
ไอ้ เนี่ย ธรรมดา
ไทยธรรมดา
โอ้ นี่บ่ เออ บรามันตัวนี้
บรามัน
ตัวนี้ก็ 20,000 เลยล่ะ
เนี่ย 20,000
ราคาเกียรติทุกวัน
เนี่ย
เขาให้แล้ว 20,000 นี่ตัวนี้
เนี่ย ตัวเนี้ย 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 ตัวเนี้ยครับ 20,000
มันสอดได้ทำได้
เนี่ย รูปลักษณ์สวยงาม
เนี่ย
เออ เนี่ย เบิ่งเนี่ย ราคาเนี่ย เฮาบ่ต้องไปที่ตลาดโคกระบือก็ได้ มาเบิ่งตรงนี้ก็ได้ ตัวนี้ได้สักครับเนี่ย ตีคร่าวๆ เนาะครับ ที่ในใจคิดไว้เนี่ย
14,000 15,000 นี่ละ
เนี่ย
นี่ก็ได้ ตามราคามาตรฐาน
ครับ
บ่แพ้ผู้ซื้อผู้ขาย
เนี่ย เห็นไหม
บ่ปี บ่ถึงปี อีกเดือนหน้า
สองแม่ลูกบ่
บ่ แม่มันตัวน้อย นี่แม่มันตัวแดงๆ เนี่ย
ครับ
แล้วก็เลย
เนี่ย เรามาเกาะชีวิตจริงเลยเนาะครับ ตรงนี้ ตรงตัวเทิร์กตัวนั้น 40,000 เนาะ
ครับ
ของพ่อ พี่ชาติบอกนะ 40,000 นะ ตัวนั้นน่ะ เนี่ย สนใจเป็นพ่อพันธุ์เนาะ ก็ได้เนาะ
มันได้ลูกหลายตัวได้ สมได้
เนี่ย มาเบิ่งพี่น้องมักแบบใด อยากเอาไปขุนก็ได้
คุยกันได้
ครับ คุยกันได้ เนี่ย บนเนี่ย ชีวิต โอ้ย มักบ่าวแอดมักหลาย เนี่ย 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 วัวเพียบเลยครับตรงเนี้ย เนี่ย ท่านผู้ใดเนาะครับสนใจเนาะครับจะมาเบิ่งมาชมเนาะครับเนาะ มาเลือกมาชมเบิ่งเนาะครับเนาะนอกเหนือจากที่เราจะไปที่ตลาดโคกระบือเนาะครับมาตรงนี้เนาะครับเนาะลานหญ้ากว้างๆนะท้องไร่ท้องนาเนาะครับเนาะตรงนี้เราก็จะไปเจอกับพวกพี่ชาติพี่โรจน์อยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ มาคอยบอกได้เนาะครับเนาะถามได้มาเบิ่งมาชมได้เนาะครับเนาะ เว้าถือขอหม้อถือความเนาะครับเอาไปเลยเพิ่นว่าเนาะครับเนาะมาเบิ่งว่ามันเป็นราคาต่ำสุดหรือสูงสุดเท่าไหร่นะครับในคอกสองคอกนี้เนาะครับเนาะว่าราคาพี่โรจน์กับพี่ชาติจะเคาะเท่าไหร่เนาะครับเนาะตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้อง เนี่ยท่านผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะเนี่ย เยอะแยะไปเบิดเลยเนาะครับเนาะเนี่ย เนี่ย เกาะติด เนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็นวัดเนาะครับเนาะโคสะเนาะครับเนาะบ้านหนองพระอีตู้ เนี่ย เนี่ย
แบบนี้แพงแน่
เนี่ย เบิ่งแน่คนนครพนมของเฮา ความเป็นอยู่เนาะครับเนาะสมัยนี้กับสมัยนั้น ผิดกันแตกต่างสมัยก่อนเป้ามันถูกแสนถูกเนาะครับทุกวันนี้ก็ถ้าจะเลี้ยงตรงนี้ก็เราก็มีหลายราคาเนาะครับที่เราจะมาเคาะกันเนาะครับเหมือนที่พี่โรจน์บอกเนาะครับกับพี่ชาติบอกเนาะครับเนาะตรงนี้เพิ่นจะมาเจอเพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะวันนี้ก็เนี่ย
แต่ก่อนผมซื้อตัวละ
ก็จะมา
5-6 พัน ซื้อ3-4 ตัวแต่ก่อนนะ แม่นี่ 5-6 พันแม่นตายหมดแล้วคนขายหมดแล้ว
จากจุดเริ่มต้นจากเลี้ยงตัวสองตัวเนาะแล้วก็ไปทำงานกรุงเทพ
กรุงเทพจนเมื่อยไปกี่โมงกี่โมงไปหมดแล้ว
เออ
ขายแรงงานกี่โมง
กลับมาเลี้ยงงัวลองเบิ่งแล้วว่าสู้เบิ่งว่าชัดได้ รายได้ดี
บ่เสี่ยงกับโรคกับภัยเพราะ
เออ
ขายผู้บ่เสี่ยงอะไร
เบิ่งเนี่ยบรรยากาศอีกมื้อนี้นะเพิ่นนั่งอยู่เบิ่งกันนี่ เนี่ย หลักแสนพี่น้องเฒ่าแก่เลยเนี่ย เนี่ยนอนในเปนี่ดู
นี่ก็ 3-4 แสนอยู่
เออเนี่ยเห็นไหม อยู่ในตัวตรงนี้ก็มีแล้วเนี่ย 3-4 แสนเพิ่นว่าเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยรายได้พี่น้อง อ่อนซอนนครพนมบ่อยากสิเว้าสิว่าเนี่ยเห็นบ่บ่าวเอสได้พามาอยากให้เบิ่งกันเนาะให้รักถิ่นฐานบ้านเกิดเนาะครับเนาะเป็นอย่างไรท่านผู้ได้มองหาโอ้ยเมื่ออยู่บ้านเฮ็ดงานอย่างน้อเนี่ยอยากเป็นทางเลือกเนาะครับเนาะ ถ้าไปทำเลี้ยงวัวขุนเนาะ พี่ชาติเนาะ เลี้ยงวัวขุนแบบ มันก็เป็นรายได้อีกแบบจริงอยู่แต่เราต้องมีทุนรอน เออแต่ถ้าเราเลี้ยงตัวนี้ก็คือรายได้ก็
นี่เริ่มจากน้อยไปหาใหญ่
เออจากเล็กไปหาใหญ่เห็นไหมเนี่ยค่าลมเพิ่น
แค่ 3-4 ตัวเอง
เออเนี่ย
วันนี้วันละ20แหละ
ครับ
แต่ก่อนได้สามตัวสี่ตัว ขายปีละสี่ห้าตัวได้ บ่แม่นบ่ขายนะ ขายทุกปี
เนี่ย
ได้คู่อย่างนะ ของในเฮือนก็มีแต่งัวนี่
ครับ เหมือนแม่ตะขี้มันเนาะ
ครับ ขี้ก็ลงนา
เห็นบ่
ของสิ่งในเฮือนที่ปลูกสร้างไว้ก็มีแต่อันนี้แหละครับ ทำงานนำ บ่สู้ตัวนี้ดอกไป
เลี้ยงวัวเนาะครับ เนี่ย เห็นไหม จากปากคนเลี้ยงวัวนะครับพี่น้อง
เมื่อยไปแล้วล่ะ ทำงานก็จะไป ตัดยอดตัดยางก็ไปมาหมดแล้วล่ะ จากใต้จากต่ำก็เมื่อยแล้ว
ครับ ชีวิต
ไปบ่ได้แล้ว บาดนี้เฒ่าแล้ว
<laughs> ยังไงก็มาเจอพี่ชาติ ขอบคุณนะครับพี่ ครับผม ที่ให้ความรู้เนาะครับ ให้บ่าวแอดได้กระจ่างนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมมาเบิ่งเนาะครับเนาะ เบิ่ง เคาะเบิ่งราคาเนาะครับเนาะ จากที่เพิ่นคอกเพิ่นเลี้ยงเองกับมือเนาะครับเนาะ จากพี่ชาติเนาะครับเนาะ แล้วก็พี่โรจน์เนาะครับเนาะ เนี่ยเพิ่นจะมาเลี้ยงงัวประจำเนาะครับเนาะ ตรงนี้เนาะครับเนาะ บ่าวแอดก็พามาถามมาไถ่เนาะครับเนาะ เรื่องเกี่ยวกับราคาแต่ละตัวแต่ละตัวให้เอื้อยอ้ายได้ฟังเนาะครับเนาะว่า มาซื้อวัวแบบบ้านๆ เราก็มาซื้อตรงนี้ก็ได้เนาะครับเนาะ ไม่ต้องไปที่ตลาดโคกระบือก็ได้เนาะครับเนาะ เนี่ย สองพี่น้องเนาะครับ เพิ่นก็จะมาเลี้ยงตรงนี้เนาะครับ พี่ชาติเนาะครับเนาะ กับพี่โรจน์เนาะครับ บัดนี้บ่าวแอดจะขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีเงินทอง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเนาะครับเนาะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม ปกปักรักษาเอื้อยอ้ายน้องนุ่ง ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับเนาะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเด้อครับเด้อ ฮักหลายแพงหลายเนาะครับเนาะ สำบายดีพี่น้องป้องปาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ